สวัสดีค่ะ ช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ วันนี้มาคำนวณแนวทางเลขของหวยลาวงวดวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ เนื่องจากว่าวันที่ เก้า มีออกรางวัลไป เพราะฉะนั้นงวดนี้เราก็เลยคำนวณแล้วก็เขียนด้วยลายมือออกมานะคะ เนื่องจากวันที่ แปด นะคะ มีการเลื่อนรางวัลเนื่องด้วยวันสตรีของเขานะคะ ของหวยของลาวเนาะ เราก็เลื่อนออกมาเป็นวันที่ เก้า ก็เลยทำให้หลายๆคนแปลกใจนะคะว่าทำไมวันที่ แปด ไม่มีผลรางวัลออกนะคะ ก็คือเป็นการเลื่อนออกรางวัลออกมาสำหรับ สาม ตัวในงวดนี้นะคะ ก็เกิดจากสูตรคำนวณด้วยมือนี่แหละ <laughs> เพราะว่าไม่ได้เอาปรินเตอร์มานะคะ เพราะฉะนั้นก็เขียนด้วยลายมือนะคะ ก็จะอ่านยากหน่อย สูตรนี้จะเป็นหลักพันคูณด้วยสามนะคะ หลักสิบคูณด้วยสามบวกด้วยเจ็ด สูตรนี้เป็นหมื่นนะคะ บวกพันคูณด้วยสอง บวกร้อยบวกสิบบวกด้วยแปด สูตรนี้เป็นหมื่นคูณด้วยสาม ร้อยบวกสิบบวกหน่วยแล้วก็บวกด้วยห้านะคะ เริ่มคำนวณวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ก็จะเป็น สาม งวดนะคะ ไล่ไปจนถึงงวดของวันที่ เก้า มีนานะคะ ที่เพิ่งออกรางวัลไปเป็นเลข เก้าสองห้าหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขนะคะ สูตรอยู่ด้านบน เดี๋ยวเราจะค่อยๆทวนสูตรให้ฟังนะคะ จะไปอย่างไม่เร็วมากเนาะ เพราะว่ารอบนี้ขยับสูตรไปอยู่ที่ด้านบนนะคะ ก็เลยทำให้จะไม่เห็นสูตรเวลาที่เราทวนสูตรให้ฟัง เอาสูตรแรกก่อนนะคะ เป็นหลักพันคูณด้วยสาม ก็จะเป็นเลขหนึ่งนะคะ หลักพันคือหนึ่งคูณด้วยสามได้เท่ากับสาม บวกด้วยหลักสิบคูณด้วยสาม ก็คือเก้าคูณสามได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด บวกด้วยเจ็ดคงที่ สามบวกเจ็ดนะคะ ได้สิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ด สูตรที่สอง ขึ้นต้นด้วยหลักหมื่นบวกด้วยหลักพันคูณด้วยสองนะคะ ก็คือหนึ่งคูณสองได้เท่ากับสอง หลักร้อยก็คือเลขเจ็ด หลักสิบเป็นเลขเก้า บวกด้วยแปด สองบวกสองได้สี่ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบนะคะ ยี่สิบบวกแปดเป็นยี่สิบแปด สูตรที่สาม หลักหมื่นคูณด้วยสาม สองคูณสามได้เท่ากับหก บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักสิบ บวกด้วยหลักหน่วย บวกด้วยห้าคงที่ หกบวกเจ็ดได้สิบเอ็ด อ่ะ หกบวกเจ็ดได้สิบสามนะคะ สามบวกกับเก้าได้สิบสอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกกับห้าได้เท่ากับแปด ตัวเลขที่ได้ก็คือเลขเจ็ดแปดแปดนะคะผลของวันที่หนึ่งมีนาคมออกมาเป็นแปดแปดเจ็ด รอบนี้สลับเล็กน้อยนะคะ ก็คือหลักร้อยอยู่เป็นเลขเจ็ดนะ ผลเป็นเลขแปด ต่อไปของวันที่หนึ่งมีนานะคะ สูตรที่หนึ่งใช้หลักพันคูณด้วยสามก็เป็นเลขเก้าคูณสามได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด บวกด้วยหลักสิบคูณด้วยสาม แปดคูณสามได้เท่ากับยี่สิบสี่ บวกด้วยเจ็ดคงที่ เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดบวกกับเจ็ดได้สิบแปด สูตรที่สองใช้หลักหมื่นคือเลขเก้า บวกด้วยหลักพันคูณด้วยสอง เก้า สองได้เท่ากับสิบแปด บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักสิบ บวกด้วยแปดคงที่ เก้าบวกแปดนะคะได้สิบเจ็ด เจ็ดบวกแปดได้สิบห้า ห้าบวกแปดได้สิบสาม สามบวกแปดได้สิบเอ็ด สูตรที่สามหลักหมื่นคูณด้วยสาม เก้า สามได้ยี่สิบเจ็ด หลักร้อยเป็นเลขแปด หลักสิบเป็นเลขแปด หลักหน่วยเป็นเลขเจ็ด บวกด้วยห้า เจ็ดบวกแปดได้สิบ ห้า ห้าบวกแปดได้สิบสาม สามบวกเจ็ดได้สิบ สิบบวกห้าได้สิบห้า เราได้เป็นตัวเลขแปด หนึ่ง ห้า วันที่สี่นะคะ ผลออกมาเป็นหนึ่ง แปด ห้า ก็ได้เป็นเลขตัวโต๊ดนะคะ ตัวกลับเลยรอบนี้มีตำแหน่งแค่เลขหลักหน่วยนะคะที่ตรง ต่อไปของวันที่สี่นะคะ สี่มีนาคม เจ็ดหนึ่งแปดห้า สูตรที่หนึ่งนะคะ เป็นหลักพันคูณด้วยสาม เจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ด หลักสิบนะคะ เป็นเลขแปดคูณสามได้เท่ากับยี่สิบสี่ บวกด้วยเจ็ดคงที่ หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกสองนะ อ่ะ ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง สูตรที่สองใช้หลักหมื่นเป็นเลขสี่ บวกกับหลักพันคูณด้วยสอง เจ็ด สองได้สิบสี่ บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักสิบ บวกด้วยแปดคงที่ สี่บวกสี่ได้แปดนะคะ แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกกับแปด ได้เท่ากับสิบเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกแปดได้สิบห้า ตัวที่สามนะคะ เป็นหลักหมื่นคูณด้วยสาม สี่ สามได้เท่ากับสิบสอง หลักร้อยคือเลขหนึ่ง หลักสิบเป็นเลขแปด หลักหน่วยนะคะ เป็นเลขห้า บวกกับห้าคงที่ สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกกับแปด ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกกับห้าได้สิบหก หกบวกห้าได้สิบเอ็ด ชุดนี้เราได้เป็นเลขสอง ห้า หนึ่งนะคะก็จะตรงกับผลของวันที่เก้าที่เพิ่งออกรางวัลไปก็คือสอง ห้า หนึ่งนะคะก็ปักหลักจากงวดนี้เอาไว้เป็นแนวทางงวดหน้า สูตรที่หนึ่งนะคะงวดของวันที่เก้าสูตรที่หนึ่งหลักพันคูณด้วยสามเป็นเลขเก้าคูณสามได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด บวกกับหลักสิบคูณด้วยสาม ห้า สามได้เท่ากับสิบห้า บวกด้วยเจ็ดคงที่ เจ็ดบวกห้าได้สิบสองนะคะสองบวกกับเจ็ดได้เท่ากับเก้า ตัวต่อไปใช้เป็นหลักหมื่นคือเลขสาม บวกกับหลักพันคูณด้วยสองก็คือเก้าคูณสองได้เท่ากับสิบแปด บวกด้วยหลักร้อยเป็นเลขสองบวกด้วยหลักสิบเป็นเลขห้า บวกด้วยแปดคงที่ สามบวกแปดได้สิบ เอ็ด สิบเอ็ดบวกสองได้สิบสาม สามบวกห้าได้แปดนะคะแปดบวกแปดได้สิบหก สูตรที่สามหลักหมื่นคือเลขสามคูณสามได้เท่ากับเก้า บวกด้วยหลักร้อยเป็นเลขสอง หลักสิบนะคะเป็นเลขห้า หลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งบวกกับห้าคงที่ เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าได้สิบหก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง ได้เป็นเลขเก้า หก สองนะคะ ตัวที่เราจะจับก็คือจะเป็นสองตัวบนนะเน้นที่บนก่อนจากเลขเก้า หก สองนะคะจับสองตัวจะได้แก่เลขเก้า หก เก้า สองนะคะแล้วก็เลขหก สอง อ่ะได้ครบทั้งสามชุดแล้วนะคะสำหรับเลขที่จับเน้นสองตัวบนจากชุดสามตัวตรงนะคะก็ได้สรุปสั้นๆสำหรับแนวทางของวันที่สิบเอ็ดนี้แล้วสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ